สวัสดีนะครับผม อันนี้จัดส่งทั่วประเทศครับผม
จองไว้แล้วบ่
แมนครับผมแล้วก็ขั้นนั้นครับ อันนี้ภาพเบื้องตัวอย่างครับผม นี่นะครับ ผู้นี้เพิ่นกะว่างดาวสูงเหมือนกันเพิ่งกลับมาจากเกาหลีคนนี้ อยู่น้ำโสมนะครับ อันนี้ลูกค้ากลับมาจากอิสราเอลนะครับผมนี่ครับผม อันนี้ก็ว่างดาวสูงเหมือนกันมันก็ดอกเบี้ยอยู่ถือครับผม แมนครับ อันนี้พาเบื้องรถก่อนนะครับเนาะ ลูกค้าก็ กลับมาได้จักมือแล้วครับพี่
เดือน
เดือนหนึงโอเคนะครับผม แสดงว่ามาออกรถไถเป็นอันแรกแน่นอนครับ มองเดียว <laughs> นี่นะครับผมลูกค้าก็จะมาออกรถไถกับภูผานะครับ เป็นตัว L50 นะครับผม ตัวสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับ อันพี่ๆจะว่างเงินเอง300,000ถูกต้องไหมครับ300,000 บาทนะเดี๋ยวภูผาคำนวณงวดก็จะวางดาวอยู่ 335,000นะครับ ก็ค่างวดตกปีละ 125,000 บาท นะครับผมผ่อนอยู่ 5 ปีนะครับ ไม่มีงวดย่อย นะครับผมแล้วก็จะมีโรตารี่นะครับ เดี๋ยวภูผาพาไปดูนะครับใหม่ล่าสุดครับผมเมตร84ครับ เล็กหนาขึ้นครับผมแล้วก็ ยาวขึ้นนะครับ นี่ค่างวดที่ภูผาแจ้งไปก็คือได้อุปกรณ์ครบเซตนี้ลูกค้าวางดาวก็ตามที่แจ้งไป ไม่มีคนค้ำไม่มีงวดย่อยนะครับผมเดี๋ยวจะพาลูกค้าขึ้นไปดูรายละเอียดแล้วก็เซ็นสัญญากันนะครับแล้วก็จะพาลูกค้าไปเลือกรถนะครับ ผมดูไปดูมานะครับ ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นซื้อเงินสดเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับผมก็เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปเลือกรถแล้วก็นัดส่งกันนะครับแม่เลิกรับรถเท่าวันพฤหัสนะแม่เนาะ
จ้าวันพฤหัส
โอเคนะครับผมแม่ฝากเยี่ยมนะแม่ <laughs> นะครับก็วางเงินไว้ก่อนนะครับ ผมวันส่งรถก็จะจ่ายส่วนที่เหลือนะครับมัดจำเห็นไหมครับผม 350,000 บาทนะครับ ก็ นะครับผมยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับผม ก็ลูกค้านะครับผมอยู่ที่อิสราเอลอยู่ 6 ปีนะครับ ผมเบื้องหลังของความสำเร็จนะครับ ลูกค้าก็บอกว่านะครับ ติดตามมานานเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆ นะครับ ผมกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ ผมนี่นะครับเห็นไหมครับว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ ผมก็ไม่ธรรมดานะครับ โอ้สองขั้นหมดนี้ครับเลือกได้สองขั้น
ใส่
นี่ขั้นนี้ก็เลือกได้ อันขั้นนี้นะครับผม อ๋ออันนี้นะครับ ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผม
โอ้ให้เฮงๆเลย
เฮงๆรวยๆครับอ่ะ
มาออกรถอยู่นี่ก็ถึง200,000ด้วยนี่รถมิตซูออกอยู่ร้านเฮานี่
ครับผม ครับนี่ครับผมมัดจำไว้นะครับผม 350,000 บาทนะครับ ก็เก็บหอมรอมริบมานะครับผม
อันนี้แต่สตาร์ทในของกล้องนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วมอบรถน้ำกันนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวขอกล้องน้ำกันครับผมขอกล้องได้เลยครับผม นี่
จับกุญแจขึ้น
เย่นะครับผมเย่นะครับโอ้ยมือนี่ดีใจแล้วครับผม เยี่ยมนะครับเยี่ยมนะครับ นี่โอเคนะครับผม